เจอกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูนอทนะครับในเรื่องวันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนเกี่ยวเนื่องกับการทำแฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio เช่นเดิมนะครับ เรามาดูเรื่องของการทำ QR code นะครับง่ายๆสั้นๆเนาะซึ่งมันเป็นการเข้าเข้าระบบที่ง่ายนะครับเอาละมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกครับนักเรียนพิมพ์เข้าไปนะครับที่ QR code นะครับแล้วก็ไปดูที่การสร้างรหัส QR code เรากดเลยครับลูกเนื้อมันเป็นเว็บไซต์ที่ทำฟรีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอา ยู อาร์ แอล มาวางนะครับเอาละคุณครูขออนุญาตกลับไปที่ YouTube เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเห็นง่ายๆเนาะตรงนี้ครับลูกเรากดลงไปเลยครับ ยู อาร์ แอล ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ยู อาร์ แอล ก็คือส่วนที่เป็นที่อยู่นะครับ เราก็คลิกแล้วก็คลิกขวานะลูกแล้วก็ เนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ QR code เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เรา search ค้นหาเว็บไซต์ไว้นะครับ แล้วนักเรียนก็คลิกขวาครับลูกแล้วก็วางนะครับ แล้วนักเรียนก็กดสร้างรหัส QR code สีเขียว รอครับลูก รอนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ให้เลือกครับ แต่ส่วนมากครูก็ไม่ได้เลือกหรอกเนาะเอาง่ายๆเข้าไว้นะครับ แล้วเราก็คลิกดาวน์โหลดครับ ตรงนี้มีการขยับอะไรก็ตามเราไม่กดนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวเขาจะโหลดลงมามุมซ้ายนะครับ เข้าเครื่องเราเลยนะครับ รอนิดเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เอาละนี่ไงครับลูก นักเรียนก็จะได้ QR code แล้วนะครับแล้วหนูก็เอา QR code อันเนี้ยไปวางไว้ใน portfolio หรือที่ไหนก็ได้ที่นักเรียนต้องการจะประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้เป็นช่องทางในการเข้าได้เร็วขึ้น คราวนี้ทำเป็นแล้วนะ QR code นะครับทำด้วยเวลาแค่นาทีเดียวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ